คู่กัน
ค่ะ
ในชีวิตก็บอกแล้วว่ากี้โสดไม่มีคู่ด้วย
ใช่ค่ะ
ไม่รู้จะตอบได้หรือเปล่านะฮะพร้อมนะครับ
พร้อมค่ะลองดูค่ะ
ผมขอ คำปริศนาครับ อักษรมาครับ
คู่กันนะครับมั่นใจกดตอบได้เลยนะครับ
คู่กัน
เอ้า
กดมาแล้ว
ค่ะ
ขอคำตอบครับ
ปลาท่องโกค่ะ มันเป็นคู่กันมันเป็นสองตัวติดกันอย่างนี้เวลากินแยกจากกัน
ปาท่องโกเป็นคำตอบที่
Yes เฮ้ย
โอ้
นำแล้วเว้ย
โอ้
นำแล้ว
แค่คะแนนแรก
อะไร คะแนนเดียวเอง
ก็นำแล้วอะ
สนิทกับคุณแก้มยุ้ยยังไงครับ
สนิทค่ะก็เราก็ทำงานด้วยกันแล้วเขาก็เป็นครูที่โรงเรียนด้วยใช
อ๋อเป็นคุณครู อ๋อ
่ค่ะ
คุณเป็นเจ้าของโรงเรียน
ใช่ค่ะ
โรงเรียนอะไรครับ
โรงเรียนเกี่ยวกับอะไรครับ
โรงเรียนสอนการแสดงสอนเกี่ยวกับศิลปะต่างๆค่ะเขาสอนทำอาหาร
อันนี้สอนผู้ใหญ่สอนเด็ก
สอนเด็กเล็กค่ะ
สอนเด็กเล็ก
เด็กเล็กเลยโอ้นี่ไงคุณเจมมีลูกพอดีมาเอาลูกมาฝากไหมล่ะ
ใช่ค่ะ ได้ค่ะ
มาฝากเรียนไหมล่ะ
ไปกับคำปริศนาคำต่อไปพร้อมนะครับ
ค่ะพร้อมแล้วค่ะ
ผมขอคำปริศนาครับ อักษรมาครับ คู่กัน โอ้โห งง
ตอบแล้วนะครับ ตอบว่า
แม่ค้ากับเทศกิจ เป็นคู่กันที่แบบถ้ามีแม่ค้าที่วางแผงที่ผิดระเบียบก็จะถูกเทศกิจจับ
ตอบมาแล้วครับว่าแม่ค้ากับเทศกิจเป็นคำตอบที่
ถูกถูกถูก ถูก
โอ้เขาแรงอ่ะเฮ้ยเขาแรงอ่ะ
ใจเย็นใจเย็นใจเย็น
เฮ้ยเขาแรงอ่ะ
พี่
ทีมใครทีมมันเฮ้ย อย่าเข้ามายุ่ง
ไม่ได้เลยเหรอ
เดี๋ยววันไหน on air อยู่นะรบกวนน่ะเข้าไปที่อินสตาแกรม
ครับผม
แล้วก็ลิงก์ไปหาภรรยาอาร์ตแล้วบอกพี่ดูสิครับโอ้เขาคุมทีมดีดี เอาแหละคำสุดท้ายนะครับทำไม่ได้นะฮะผมขอคำปริศนาครับ อักษรมาครับ คู่กันนะครับเป็นหมวดที่เลือกเองนะฮะคุณกระป๋อม
ปล่อยเวลาหมดไปเลยก็ได้นะครับ
ต้องตอบแล้วครับ
คุณกระปอมครับ
แกง กับ อะไรวะ ใช่ไหมอ่ะอะไรอ่ะ
เร็วๆครับเร็วๆครับ
คุณก้องคุณแตงทราบนะครับ หมดเวลาครับ
อะไรใช่ไหมหรือเปล่า
มีคำว่าใช่ไหมคำสุดท้าย หาคำแรกให้เจอครับ
คู่กันอ่ะ
คู่กัน
เราไม่ใช่ คู่กันอะไรอ่ะ
โด่งดังมาก
พรหมลิขิตโอ้ย
มีคำว่าพรหมลิขิต
ใช่ฮะ
พรหมลิขิต
ผมลิขิตใช่ไหมคือคำท้าย
และ
ตกลงคือพรหมลิขิต
ตกลง
ใช่ไหมโอ้โหตกลงคือพรหมลิขิตใช่ไหมคำนี้ เพลงนี้เขาแบบว่า คือคนที่มีความรักอ่ะ
อยากลองให้ฟังหน่อยค่ะ
ผมลิขิตใช่ไหม
อ๋อเพลงนี้
ที่เขียนให้เป็นอย่างนั้น
มีแฟนยังเรามีแฟนยังมีแฟนยัง มีแฟนหรือยังร้องให้เขาอ่ะ
แฟนยังไม่มีครับ เพราะว่าเมียไม่ให้มี
ดูละคร ซีรีส์ซิทคอม วาไรตี้ คอนเสิร์ต และทีวีออนไลน์ได้ทางแอป oneD.